ทุกท่านกันด้วยนะพบกับผมในรายการ Super Channel นะ เมื่อมันเคยเปิดเปิดการ์ด เอ็ก ไอ สิบสองร้อย ไอ้ร้อยหนึ่ง
เอาอีกแล้วเลย
สามใบฮะโห
ครั้งที่แล้วได้อะไร
ครั้งนี้ตัวเกินล้านชัวร์ๆครั้งที่แล้วนี้ได้ตัวแสนนะ นี่เปิดทีละใบได้ได้ลุ้นเฮ้ยเจอเปิดมาปึ๊บมาแล้วลูซิโอหกหมื่น ลูซิโอมาแล้วนะโอ้โห ต่อไปนี่ราคาเกินสองล้านอ่ะ
สีแล้วครับสีแล้วครับ สีแล้วไม่เตะ
โอ้โหเจอรี่
สีไร
สิบสิบ เออ
โอ้ถังเลยปีสิบ
ได้แต่กองหลังวะ อ่าต่อไปนะการสุดท้ายแล้ว เจาะ โอ้โห โอซิล เย็นโด บอกแล้วเกินล้าน
อะไรครับอะไรครับ
เกินล้านจริงเลยโห ไม่เป็นไรเป็นตัวสำรองขอจบการรายงานเพียงเท่านี้เกินล้าน